บทเรียนการพัฒนาธุรกิจไทยผ่านความสำเร็จของจีนและอินเดีย หุ้นในกลุ่ม MAI ยังคงมีความน่าสนใจและถือเป็นทางเลือกใหม่ของนักลงทุนไทย ธุรกิจเอกชนเริ่มฟื้นตัวขณะที่กลุ่มสินค้ากีฬาและเครื่องใช้ไฟฟ้ากำลังมาแรงตอบกระแสการแข่งขันฟุตบอลโลก เปิดงาน Smile at ราชประสงค์อย่างยิ่งใหญ่หวังเงินสะพัด 500 ล้านบาท
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันเช่นเคยค่ะในรายการเจาะข่าวเล่าความกับดิฉันอวัสดาปกมนตรีนะคะเราพบกันเป็นประจำอย่างนี้ค่ะทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณทางสถานีโทรทัศน์ TNN 24 และสถานีวิทยุ FM 103 MHz นะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของคนรวยรวยระดับมหาเศรษฐีกันค่ะเมื่อเร็วๆนี้นะคะ Merrill Lynch Global Wealth Management ได้เปิดเผยผลสำรวจมหาเศรษฐีโลกค่ะได้พบว่าตอนนี้นะคะมหาเศรษฐีในโลกมีจำนวนฟื้นตัวกลับมารวมกันได้ถึง 10 ล้านคนอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากที่ถดถอยไปในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเพราะว่าภาวะเศรษฐกิจมันไม่ดีทั่วโลกนะคะคำว่าเศรษฐีในที่นี้ของ Merrill Lynch เนี่ยหมายถึงว่าคนที่มีทรัพย์สินสามารถที่จะลงทุนได้อย่างต่ำ1 ล้าน US ดอลลาร์นั่นเองค่ะก็มาดูตัวเลขกันเรียบร้อยแล้ว Merrill Lynch ฟันธงค่ะจากการสำรวจนะคะพบเหตุการณ์น่าประหลาดใจก็คือมหาเศรษฐีในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยมีทรัพย์สินรวมกันแล้วสูงกว่ามหาเศรษฐีในยุโรปรวมกันค่ะถือเป็นครั้งแรกเลยทีเดียวนะคะคือถ้าหากว่ามาดูตัวเลขทั้งหมดทั้ง 10 ล้านคนของมหาเศรษฐีทั่วโลกที่ต้องมีเงินตามจำนวนตามหลักเกณฑ์ที่กล่าวแล้วเนี่ยนะคะพบว่าส่วนใหญ่มหาเศรษฐียังคงไปกระจุกตัวกันอยู่ในสหรัฐอเมริกาในญี่ปุ่นและก็ในประเทศเยอรมนีแต่ถ้าหากว่าดูจำนวนของทรัพย์สินแล้วจะพบว่ามหาเศรษฐีของเอเชียนะคะซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ที่จีนฮ่องกงแล้วก็อินเดียเนี่ยมีทรัพย์สินรวมกันถึง 9.7 ล้านล้าน US ดอลลาร์ทั้งๆที่มีจำนวนตัวบุคคลรวมกันแค่ 3 ล้านคนเท่านั้นเองถ้าเทียบกับยุโรปนะคะทั้งหมดรวมกันแล้วเนี่ยมหาเศรษฐียุโรปทั้งหมดมีทรัพย์สินรวมกันอยู่เพียงแค่ 9.5 ล้านล้าน US ดอลลาร์เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นค่ะว่ามหาเศรษฐีของทั้งจีนฮ่องกงและอินเดียนั้นเนี่ยมีการเติบโตทางด้านทรัพย์สินอย่างแข็งแกร่งมากกว่าทางยุโรปหรือว่าทางสหรัฐอเมริกาซะอีกนะคะเราก็เลยจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการพยายามที่จะยกระดับพัฒนาภาคธุรกิจของไทยผ่านความสำเร็จของบรรดามหาเศรษฐีของจีนฮ่องกงและอินเดียในวันนี้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งของเขาคืออะไรเพื่อจะนำมาพัฒนาตัวเราเองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์วรพลค่ะไปดู
สวัสดีครับ
portfolio ทรัพย์สินของบรรดาเศรษฐีปรากฏว่าเศรษฐีเอเชียลุกขึ้นมารวยกว่าเศรษฐีในยุโรปได้เป็นครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วค่ะอาจารย์มันเป็นเพราะอะไรคะ
ครับ ครับ ตอนนี้ก็ถือว่าคนเอเชียรวยกว่ายุโรปนะครับมีทรัพย์สินรวมกันเนี่ยของคนรวยทั้งหมดนะครับประมาณ
ค่ะ
9.7 ล้านล้าน นะดอลลาร์นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ ยุโรปเนี่ย 9.5 ล้านล้านดอลลาร์แซงเข้ามานิดหนึ่งพูดง่ายๆเศรษฐีเอเชีย3ล้านคนเนี่ย
ค่ะ
มีทรัพย์สินรวมกันทั้งหมด 9.7 ล้านล้านดอลลาร์ ก็มาจากหลายเหตุผลนะครับที่รวยส่วนใหญ่มาจากประเทศอินเดียและจีน มาจากเศรษฐกิจเอเชียเนี่ยมันฟื้นตัวมากและขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจใหญ่ๆ2ประเทศหลักคือจีนและอินเดีย ประเทศจีนเนี่ยมีการเจริญเติบโตติดต่อกันเนี่ยประมาณ15ปีมาได้แล้วนะครับประมาณ 10% โดยประมาณนะครับบางปีก็9นี่พยายามจะให้ลงก็เหลือ9ในปีนี้นะครับ อินเดียก็เติบโตราว 6-7% มาเป็นเวลา10ปีเหมือนกันนะครับก็เรียกว่ามีการขยายตัวค่อนข้างดีมาก
ค่ะ
ทำให้ มีความมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นธุรกิจการค้าอะไรต่างๆดีมากนะครับตอนนี้ประเทศจีนถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจของโลก
คือ GDP growth ก็โตทุกปีทุกปีนะคะเยอะแยะค่ะ
กำลัง โกรธสูงมาก กำลังจะแซงหน้าญี่ปุ่นอินเดียก็เหมือนกันนะครับมีประชากร 1,200 ล้านคนเนี่ยมีการเจริญเติบโตระดับประมาณ 6-7% นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับและอินเดียนี่ก็เก่งในเรื่องหลายเรื่อง เรียกว่าเป็นศูนย์กลางเกี่ยวกับเรื่อง IT
ค่ะ
ส่วนจีนนี่ก็เน้นมาเรื่องการส่งออกมาตลอดแล้วก็การลงทุนจากต่างประเทศเข้าไปมากมายในประเทศจีนตอนนี้เงินทุนทั้งหมดที่มาในเอเชียเนี่ยเข้าไปจีนสักประมาณ 7-80% นะครับที่เหลือก็ตกไปอยู่ประเทศอื่นทั่วไปนั้น
ตรงนี้เราจะเรียนรู้ได้จากอะไรตัว เป็นตัวอย่างได้บ้างคะอาจารย์ว่าจีนกับอินเดียสามารถมาแซงชาติอย่างยุโรปได้เนี่ยเมืองไทยน่าจะเอามาพัฒนาตรงจุดไหนได้บ้าง
สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าประเทศเหล่านี้มีความต่อเนื่องในการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจ
ค่ะ
มีความมั่นคงในเสถียรภาพทางการเมือง มีความแน่นอนในเรื่องนโยบายเศรษฐกิจทำให้ทุกคนคาดหมายได้ว่าจะเกิดอะไรอย่างไรแบบไหน แผนพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยมีความชัดเจนนะครับแล้วเขาก็มียุทธศาสตร์ในการพัฒนาประเทศนะครับไม่ใช่ว่าเดินไปเรื่อยๆเขามียุทธศาสตร์ ผมจำไม่ได้ว่าจีนมียุทธศาสตร์ตั้ง30กว่ายุทธศาสตร์ในการดูแลเศรษฐกิจ มียุทธศาสตร์ในการลงเชื่อมไทยอย่างไรเชื่อมอาเซียนอย่างไงเขามีหมดนั่นแปลว่าเขาดำเนินงานโดยมีแผนงานมียุทธศาสตร์ในการดำเนินงานนะครับ
อืม
อันนี้ข้อแรกข้อที่2ก็คือว่าจีนเนี่ย ขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยมีระบบนะครับโดยมีการจัดการมีแผน มีระเบียบมีปฏิบัติการเช่นเงินทุนเคลื่อนย้ายจะทำอย่างไรการลงทุนในอุตสาหกรรมอะไรได้มากน้อยแค่ไหน นะครับเรื่องการลงทุนต่อเนื่องนะครับการเอาเงินออกนี่ไม่ได้เพราะอะไรแล้วก็ต้องลงทุนเติมลงไปเพราะอะไรเนี่ยเขามีกติกามีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนนะครับ
อืม
นอกจากนี้แล้วที่ได้ประโยชน์มากของจีนคือจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีความสามารถในการพัฒนาความสามารถในการแข่งขันสูงมาก
ค่ะ
เขาเนี่ยมีต้นทุนทางการผลิตนี่ต่ำมีค่าแรงที่ถูกเพราะมีปริมาณค่าแรงงานมากในระบบเศรษฐกิจเขา
อืม
ทำให้ผู้ประกอบการสามารถทำกำไรจากการผลิตได้เยอะนะครับแล้วก็สินค้าเขาก็มีเงินรายได้เข้าประเทศมากเมื่อส่งออกได้มากในการเริ่มต้นจากราคาที่ถูกก่อนนะครับแล้วเขาเอาเงินทั้งหมดมาพัฒนาปรับปรุงเทคโนโลยี
อืม อืม
นะครับแล้วก็ทำได้ดีพอสมควรนะครับในเรื่องนี้ทำให้จีนเนี่ยมีเศรษฐีเกิดขึ้นและเปิดโอกาสให้เกิดประกอบการใหม่ๆมากมายจึงเกิดเศรษฐีใหม่มากมายนะครับเช่น
อืม
แม้ทั้งไปถูเนี่ยเป็น Google ของจีนนะครับก็เกิดโดยคนจีนหรือแม้ทั้งอาลีบาบาก็คนจีนทำขึ้นมาซึ่งเป็น
ค่ะ อืม
เว็บไซต์ที่สำคัญในการซื้อขายผ่านระบบออนไลน์นะครับซึ่งเป็นระหว่าง B2B เหมือน eBay นะครับเป็น
อา
eBay ของจีนซึ่ง
ค่ะ
เน้นการค้าระหว่าง ภาคธุรกิจด้วยกันเอง
ด้วยกันเองนะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นะคะ
นะครับ ครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราไปคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนบ้างค่ะ
วิธีการทำให้มูลค่ารวมของตลาดใหญ่ขึ้นหนึ่งก็คือนำบริษัทนำธุรกิจเข้ามาจดทะเบียนในตลาด
จดทะเบียนเข้ามาเยอะๆค่ะ
นะแล้วก็ต้องไปเน้นในตัวของมูลค่าของบริษัทที่จดทะเบียนอยู่แล้ว
ค่ะ
วิกฤตพลังงานทำให้ธุรกิจฉันที่ดำเนินมา 20 ปีต้องปิดตัวลง ช่วงนั้นฉันท้อมากรู้สึกสับสนไม่รู้จะหาทางออกทางไหนดี จนกระทั่ง SME Bank ได้ส่งเจ้าที่ทีมงานมาวิเคราะห์มาช่วยแก้ไขช่วย แนะนำเรื่องการใช้พื้นที่เรื่องการหาตรายี่ห้อ แนะนำในการทำธุรกิจ จนทุกวันนี้ฉันมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น 100% จากการแนะนำของทาง SME Bank ค่ะ ขอบคุณ SME Bank ที่ให้ฉันมีวันนี้ค่ะ
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ตู้เย็นอันดับหนึ่งในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ เทคโนโลยีอัจฉริยะ Active Smart ปรับความเย็นและอุณหภูมิในแต่ละส่วนได้คงที่สม่ำเสมอพร้อมระบบกันน้ำแข็งเกาะใช้ Fisher & Paykel เสมือนพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
พลังแห่งความทุ่มเท สาดส่องประกายสดใส พลังแห่งความมุ่งมั่น งอกงามให้ได้เก็บเกี่ยว พลังแห่งการรอคอย ท้าทายให้เสาะแสวงหา พลังแห่งความเชื่อมั่น เป็นจุดเริ่มต้นของก้าวที่ยิ่งใหญ่ สำรวจและผลิตปิโตรเลียมเพื่อคนไทย ความภาคภูมิใจของปตท.สผ.
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกข่าวท่องเที่ยวกับ Travel News Network ที่นี่ที่เดียวเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาทาง TNN 24